สวัสดีครับ นี่ก็อีกพีหนึ่งนะภายในวัดที่ผมมานั่งสวดพระมนตราถวายแก่พระแม่ศรีมหาปารวตีหรือพระแม่อุมาเทวี พระแม่ทุรคาพระแม่กาลีนะครับ ที่วิหาร เทพมนเทียนหรือวิหารวิษณุนะครับ ผมก็มากราบมาขอพรเป็นประจำเพื่อเสริมความมงคลและเสริมกำลังใจนะครับ ใครที่จะมามาขอพร มาสวดมนตรา ถวายแก่พระแม่ ถวายแก่พระพุทธเจ้า ถวายแต่พระนารายณ์พระแม่ลักษมีได้นะครับ เสริมพลังด้านจิตวิญญาณให้แก่เรานะครับ ใครที่รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว ผมเชิญชวนมากราบมาขอพรมาสวดมนตรากันนะครับ เพราะวิหารนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ผมบอกเลยเทพมนเทียนนะครับ ใครที่มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าจะมีบทสวดให้เราสวดเป็นการสวดสรรเสริญ พระนามองค์เทวะนะครับ หรือเทพสายฮินดูมีตั้งแต่พระแม่อุมา พระศิวะ พระพรหม พระนารายณ์ พระแม่สุรสวดี พระแม่รัศมีเทวี และเทพต่างๆมากมาย มีทุกบทสวด พอสวดแล้วจิตใจเราจะเป็นสมาธินะครับทำให้เราเนี่ยมีสติมีปัญญารับรู้ถึงสิ่งที่เป็นสภาวะจิตใจได้มากขึ้นนะครับ ผมจึงแนะนำมาให้สวดกันมาขอพรกันนะครับ ในนามอาจารย์ขุนพยากรหรือขุนสยามพามูนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแนะนำให้มากราบมาขอพร มาอยู่กับตัวเองนะครับ มาอยู่กับความสงบที่วัดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าท่านเดินขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่มีใครมาว่านะครับ ถามทางจากคนข้างล่างได้นะครับ เขาบริการดีเขาบอกดีครับ เขาน่ารักครับคนที่นี่นะครับ ผมบอกเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สามารถถ่ายคลิป สามารถซื้อของมาถวาย สามารถ เขาเรียกนำของมาให้พระพราหมณ์ท่านปลุกเสกได้นะครับ เขาจะมี พิธีการเบิกพระเนตรแก่เทวรูปอินเดียนะครับ ก็สามารถมาที่วัดนี้ได้นะครับ ผมก็สวดไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ เทพหนุมาน พระนารายณ์ พระแม่รัศมีนะครับ องค์พระศิวะเจ้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยบอกเลยว่า ขลังศักดิ์สิทธิ์มากครับ ใครที่รู้สึกว่าความรักไม่สมหวังนะครับ ผมแนะนำให้มาขอพร พระวิษณุหรือพระนารายณ์และพระแม่รัศมีนะครับ จะประสบความสำเร็จในความรัก หรือใครรู้สึกว่าการงานไม่ค่อยก้าวหน้า ก็มาขอพรจากองค์พระพิฆเนศได้นะครับ หรือใครรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จอย่างนี้ ผมก็คิดว่าแนะนำให้มาขอพร องค์พระแม่ทุรคาหรือพระแม่ปารวตีก็ได้นะครับ ทุกเทพพระองค์ท่านพร้อมประทานพรให้ทุกท่านที่มีจิตเชื่อศรัทธาเคารพนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าท่านเชื่อขอรับนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จ ฝากติดตามขุนสยามพามูด้วยวิษณุวัดเทพมนเทียนนะครับ สาธุ